สวัสดีครับคุณผู้ชมเราค้างกันไว้พักหนึ่งเลยกับเรื่องราวของการส่องดูเนื้อพระ หลวงปู่หินพระสมเด็จองค์นี้นะครับ คลิปก่อนๆเราเคยนำให้ชมพระสมเด็จของหลวงปู่ลำพูไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อผงใบลานนะครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จของหลวงปู่หินเนื้อผงใบลานกันบ้างนะครับ ว่ากันว่าพระสมเด็จองค์นี้นั้นจัดสร้างอยู่ในช่วงปี 2485 ซึ่งก็จริงๆแล้ว ราวๆเกือบๆ100 ปีทีเดียวครับ อายุพระนี่80 กว่าปีเพราะฉะนั้น เนื้อจริงๆของ พระผงใบลานนี้ ต้องบอกว่า อาจจะถูกปกคลุมด้วยหลายๆอย่างอย่างเช่นฝุ่น และ จะมีบางอย่างผุดขึ้นมาจาก เนื้อด้านในนะครับก็คือความเก่า ตรงนี้ซูมให้ดูถึงเนื้อที่แตก กร่อน กระเทาะ คาดกันว่าสีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นผุดอยู่ ปกคลุมเนื้อของพระนั้นน่าจะเป็นไขว่าน น่าจะนะครับ จริงๆไม่อยากชี้นำให้คุณผู้ชมเห็น ตามเพราะว่า ด้วย ตัวผมเองก็ เป็นคน กดพระสร้างพระแล้วก็ผสมมวลสารพระผง บางครั้งเซียนรุ่นเก่าๆที่พูดถึง พระผงเรื่องส่วนผสมหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว แต่ถ้าเป็นพระเก่าซึ่งเราไม่ได้เป็นคนสร้าง ผมก็ไม่อยากที่จะ ชี้นำบางอย่างเพียงแต่ว่าให้เห็นถึงเนื้อ จากการส่องให้ดูนะครับ เพื่อนๆนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ เข้าดูเรื่องของพระสมเด็จได้จาก playlist ของเราเกี่ยวกับพระสมเด็จ ซึ่งเราจะพยายาม นำข้อมูลนำภาพ นำวิดีโอมาให้ชมถึงเรื่องของเนื้อหามวลสาร ของพระสมเด็จ ตั้งแต่หลวงปู่ ลำพู หลวงปู่หิน องค์นี้ ถอยไปเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม ปี 17 และในอนาคตอาจจะเป็นรุ่นอื่นๆอีกพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นใหม่แล้วก็ถอยลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ดูถึงความเก่าของ การทำพระสมเด็จสมัยก่อนนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้มีหลาย playlist นะครับ